จะมาขอให้หลวงพ่อช่วยส่งบุญให้กับดวงวิญญาณที่อยู่ที่ต้นโพค่ะ
วิญญาณของใครกะ
มีคนเอาของไปทิ้งที่ต้นโพ
เธอบอกว่าเธอคิดว่าเธอถูกของเหรอ
เปล่าค่ะ หนูไม่ได้ถูกค่ะ
แล้วดวงวิญญาณของไหน
เอ่อดวงวิญญาณที่อยู่ที่ต้นโพมีคนเอาของไปทิ้งที่ต้นโพอะ
บ้านเธอเหรอ
ต้นเนี้ย
ที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วไงเอาเขาเอาอะไรไปทิ้ง ของไม่ดีสกปรก
อ่าเขาบอกว่าเป็นอะไรตลับตลับสีผึ้งที่มาจากโพแตงเหนือค่ะ
ขยะ มาจากโพแตงเหนือ
ตลับสีผึ้งใช่ค่ะมีคนเอาไปทิ้งตรงนั้นนะคะ
ตลับใช่ไหม เทวดามาบอกเธอเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
หรือคนมาบอกเธอ
มีคนมาบอก
อ๋อเขาบอกว่าเขาเอาไปทิ้งเองเหรอ
มีคนมาบอกหนูอีกทีนะคะใช่ค่ะว่ามา
บอกอีกทีหนึ่งว่า
ให้หลวงพ่อ ช่วย อืมแผ่บุญขอบุญหลวงพ่อให้เขาอะค่ะ
เธอเอาน้ำมนต์มาขวดหนึ่ง
อุ้ยลืม
ไอ้พวกเอาของมาทิ้งเดี๋ยวมันจะตายซะก่อน <laughs> เอาไปต้นโพ ไม่ใช่ เขาเอาไว้สำหรับ วางของที่มันเป็นมงคล เกศาหลวงพ่อเนี่ยพระเพอ ไม่ใช่เอาของอาถรรพ์ไปไว้ต้นโพของไอ้คุณไสยอ่ะเอาขึ้นมา
ช่วยไหมคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอบุญกุศลใดที่ได้สร้างมาบารมีได้สะสมบำเพ็ญเพียรมาประพฤติปฏิบัติขอให้เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ช่วยเหลือวิญญาณที่ค้างคาอยู่ที่ต้นโพ ที่ถูกมัดที่จอกถูกจองจำไว้ที่คุณไสยอาถรรพ์อาเพศคาถาอาคมสะกดไว้ทั้งหมดที่เขาไปทำพิธีมาขอให้ สลายหายออกไปให้หมดได้สิ้นให้วิญญาณออกจากที่โน่น วิญญาณเป็นอิสระให้หายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน และให้ได้บุญได้กุศล ออกมาจากดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ใต้ต้นโพธิ์ยกโทษอโหสิกรรมให้แล้วขอวิญญาณเป็นอิสระสร้างบุญสร้างกุศลด้วยเถิด ให้อิ่มหนำสำราญให้สว่างไสวร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสบุญบารมีเต็มเปี่ยม ได้เป็นผู้มี บุญญาบารมีออกจากที่ อันศักดิ์สิทธิ์ต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิดเทพเทวดาพาออกมาด้วยอ่าไปได้
ลูกขออนุญาตนำลูกแก้วถวายไว้ที่
ลูกแก้ว
ใช่ค่ะ
ที่ไหนที่โน่นเหรอ
ใช่ค่ะแถวแถวเนี้ย
ได้ เอาของบูชาไปไว้ได้
ค่ะแล้วก็
อย่าเอาของไม่ดีไปของนี้มันมีเทวดาอยู่นั้น
ขอน้ำมนต์หน่อยค่ะ
เธอเป็นอะไรกัน
เจ็บหัวเข่านิดหน่อย
เจ็บตั้งแต่เมื่อไหร่
นั่งอยู่แถวแถวนั้นแต่ไม่ได้นั่งที่ต้นโพนั่งอยู่แถวแถวริมน้ำอะค่ะ
อาวิญญาณใดที่เกาะมา ที่เจ็บที่ปวดที่ทุกข์ทรมานทั้งหมดทั้งสิ้น มารับบุญรับกุศลแล้วหายจากเจ็บหายจากปวดหายจากพิกลพิการหายจากทุกข์ทรมานหายจากความหิวกระหายมืดบอดโล่งโปร่งเบา เบาเนื้อเบาตัวเบากายเบาใจ มีบุญมีบารมีมีสติมีปัญญา ออกจากร่างนี้เขาจะได้บำเพ็ญได้ วิญญาณที่เจ็บที่ป่วยอยู่ มาเอาบุญเอากุศลหายเจ็บหายปวด หายพิกลพิการกระดูกกระเดี่ยวฟื้นคืนก็มาให้มีกำลังวังชามีเรี่ยวมีแรงด้วยเถิด
อันนี้เอาไป
เอาไปรถที่นั่นบอกว่าหลวงพ่อสั่งมา หายัง
ไปแล้ว
หาละ หาแล้วหาได้ อันนี้ไปเถอะเธอกินไปก่อนก็ได้
อ๋อให้ให้หนูกินด้วย
ในผีในตัวเธอ ผีในตัวเธอมันเยอะเหมือนกันนะ เธอเข้าใจเปล่า เขาจะต้องมาเกาะเธอเพราะว่าเธอจะต้องสร้างบารมีช่วยวิญญาณ